สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ พบกับทีมงานของเราอีกเช่นเคยกับทีมงานรถเกี่ยวพงศ์ศิรินะคะ วันนี้ออกเกี่ยวเก้าไร่ค่ะ ลูกค้า ลูกค้าประจำนะคะ ลงมาจากอีสานก็มาของเขาแปลงแรกนะคะ อันนี้เกี่ยวรอบสองแล้ว วันนี้ไม่ลมนะ เจอแห้งๆ แดดดีมากเพื่อนๆ เราอยู่กันที่ เอ่อ หน้าวัดสมอลมนะ ตอนนี้เราอยู่หน้าวัดสมอลม เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดมินนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนการอัพคลิปใหม่ๆนะคะ ของทีมงานของเราด้วยนะ ย้อนแสงกันสักนิดนึงนะคะ ยามบ่าย สวยไหมข้าวไหลดีมากนะคะ แปดห้ามาแรงนะปีนี้ ยังไม่ทันได้ถามว่าได้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ไปลงมาแล้วเที่ยวหนึ่งนะ ป้าเจ้าของนาบอกร้อนมาก ร้อนจริงๆค่ะเพื่อนๆ ร้อนมาก แอดมินนี่พยายามหาอุปกรณ์มาใช้ในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยเยอะมาก สั่งพัดลมสำหรับ โทรศัพท์มาอีกหนึ่งตัว ยังดีที่ใช้กับ แบตสำรองนะคะ ได้ power bank ได้ พี่เจ้าของนาขึ้นไปคุมเองเลยนะคะวันนี้ คุณพงศ์ศิรินะคะ เจ้าของรถก็ขับเองนะคะ แล้วก็มีพี่เจ้าของนาอยู่ข้างๆนะ ขึ้นไปดูด้วยตัวเอง ข้าวไหลเต็มท่อเพื่อนๆ ไหลดีมาก อาจจะมีเงาร่มสักนิดนึงนะคะ ก็พยายามหา อุปกรณ์มาช่วย ในการบังแดด ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน หลายวันมานี้ร้อนมากนะคะ ที่อื่นเขาฝนตกกันแต่ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอำเภอเมืองของเราเนี่ย เอ่อ ตำบลสนามคีเนี่ย นะคะตำบลสนามคีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแรงมาก ไม่มีตกเลยอะ ดูพยากรณ์อากาศนะคะ ไม่มีเลยไม่มีเงาฝนเลยสักนิดนึง ตกมาสักทีนึงน่าจะ ช่วยได้เยอะนะ ขออภัยเงาร่มนะคะเพื่อน เหมือนจะเอียง ปรับกล้องนิดนึง ข้าวก็เหลืองนะคะ แต่ก็มันกันก็ยังมีเขียวๆปนอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ ถือว่าโอเคแหละ ตากอีกสักแดดสองแดดก็ แห้งแกะ ไปเกี่ยวข้าวยายมา โหลมมอบ ยายก็เอามาตากนะตากบนถนน เหมือนภาคอีสานทั่วๆไปอะ ตากอยู่สองแดดแห้งแหละ ยายบอกเก็บไว้ทำข้าวปลูก นายายโหลม ยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องไปซ้ำนะ เดี๋ยวรอให้แห้งอีกสักนิดนึง ขุดคะนากันไม่ไหวอะ น้องปอนบอก บายบายครับ ขุดคะนาไม่ไหวแล้ว แดดร้อนด้วย โผล่แล้วเพื่อนๆ เต็มอีกอุ้มหนึ่งแล้ว อุ้ยข้าวดี จริง คือ เนี่ย พื้นที่นาตรงนี้เนี่ยนะ ประมาณสัก อยู่ในสายตาแอดมินน่ะ น่าจะอยู่ที่เราประมาณสี่ สี่ไร่ห้าไร่ได้ ไปแล้วประมาณสองสามอุ้มนะ เนี่ยอุ้มที่สามเนี่ย แล้วอุ้มเราสองตันอะ สองตันสามอะ ถ้าเกลี่ยดีๆได้สองตันสาม สองตันห้าค่ะ เพื่อนคิดดูดิ เที่ยวละสองตัน สองตัน ฟันธงค่ะงานนี้ ไล่ละตันกว่าแน่นอน ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นเบอร์ยี่สิบหรือว่าเป็นแปดห้านะคะ เมื่อกี้ก็ลืมถามป้านะ ป้าเดินมา ถ้าเป็น เบอร์ยี่สิบนี่ สวยเลยอะ แล้วเต็มอุ้มได้น้ำหนักขนาดนี้นะคะ ถ้าไม่มีรีบปนนะ โห พี่เขาฟันเต็มๆเลยวันนี้ แดดร้อนเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็เกี่ยวแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ยอมรับนะ รถเราสักพัฒนาน่ะ ถึง ถึงจะโหลมยังไงอะ วันนั้นที่ไปเกี่ยวนายายอะ กำลังเครื่องตกบ้างอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่เคยติดนะ ถ้าทำมาถือว่าโอเคนะ สำหรับศักดิ์พัฒนานะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หมดไหม หมดสิ ก่อนจะไปปล่อยต้องเอาให้หมดอะ เต็มอ่ะเพื่อนๆ เราเป็นเจ้าของนานี่เราปลื้มเลยนะ เราเจอข้าวแบบอย่างเงี้ย ไหลแบบ ทะลักเลย พี่ยืนบังนิดนึง มองไม่เห็น ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ เห็นไหม สุดยอด โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนการอัพคลิปใหม่ๆของทีมงานของเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามผลงานของเรานะคะ ก็คือฝากช่องทาง TikTok เนาะ ฝากช่องทาง TikTok ไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องทีมงานรถเกี่ยวพงศ์ศิรินะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินและทีมงานรถเกี่ยวพงศ์ศิริทุกๆคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ